สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งค่ะ เพิ่งเลิกเรียน สวัสดีค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะ เพิ่งมาค่ะทุกคนเลิกเรียนเสร็จปุ๊บก็มาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ จะเสร็จแล้วไวมากเลย ต้องเทตรงนี้ด้วยไหมคะ
นะครับ
ต้องเทตรงนี้ด้วยไหม
เทครับเทครับ
อ๋อ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ว้า เสียเอกนะคะ มีช่อง YouTube กันหมดเลยนะคะทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ อันนี้ก็พี่คนขับรถไถนะคะ ชื่อช่องว่า X Jumping นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ ท่านเซอร์วิมของเรานะคะ ชื่อว่านิ่มล้อเหล็กนะ ติดตามผลงานของแต่ละคนได้นะคะทุกคน แจกวาร์ปผลงานไปแล้ว เจอ สนิทวะ
เช้านี้โอ้โหอย่างเด็ดอะในคลิปคนเดียว
ที่ไหน
เอาคนเดียวนี่ต้นปาล์มแสบต้นเหรอ
<laughs>
โอ้
แทกเลยใช่ไหม
โอ้กระแทกไม้งี้เอาโซ่ดึงไปงุ้นถอดโซ่ดันไม้งี้
โซ่อยู่ไหนนี่ ลืมเลย
แล้ว กว่าจะรุดในรากมันเยอะ
อ๋อ
ไปทีมงานเขาหรือยัง
ยังค่ะ วันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ไป เพิ่งเลิกงาน
เนี่ยอยู่ตรงนี้ยังไม่ไป
ครับ ตอนออกโรงเรียนเห็นอยู่ว่าไงเจ้ายักษ์
ฮะ
เจ้ายักษ์หล่อเท่มากเลย
ไหนเจ้ายักษ์
ไงคัน สีม่วงอ่ะ
ก็
หล่อเท่มาก จ้ะ
ช่วยชีวิตเขาไว้แล้ว
เนี่ยนางอะไรนะ
ไม่นาง ฮะ
นางอ้วน
เขาเรียกแม่นางอะไรนะ
แม่นางเฮามี่
โอ้นู่น โอ้เรียนประวัติศาสตร์มา
เรียนประวัติศาสตร์ เอาไก่ป่าด้วยนี่
ไก่ซื้อนี่
เอ็กเสียงไก่ป่าเลย
นู่นนู่นอยู่นู่น
ไหน
นู่นดิ ถูกครับ
เดี๋ยวรอรถมาค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ <laughs> ก็ เรือรถพี่สเต็ก
เดี๋ยวก็จะตัดเที่ยวนะครับห้าโมงแล้ว
บอกว่าทำท่อมาใหม่นี้
ด้วยแจ็คแมคโคร อ่าพี่นิ่มก็ไปไหนมาไม่รู้
นู่
พี่นิ่มก็เห็นหน้าครับทั้งวันครับ ประมาณชั่วโมงนึงนะ
หัวเราะยังอยู่เดี๋ยว หนูอยากฟังเสียงอ่ะ เดี๋ยว ให้รอเลิกงานก่อนนะคะ รอพี่เลิกงานก่อน อะไรคะรถถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วย ค่ะ <laughs> เยี่ยมเลยอย่าได้ยินเสียงอี <laughs> เออ ข้างอันนี้ก็ใกล้โรงเรียนนะคะทุกคน เนี่ยข้ามกำแพงนี้ไปก็เป็นโรงเรียนนะคะข้ามกำแพงนี้ไปเลยเนี่ยนิดเดียวมีบ้านขั้นไว้อยู่นะคะแล้วก็จะมีทีมงาน ทำงานอยู่ในโรงเรียนนะคะ ก็ต่างๆนานาเนาะ ไปวิ่ง <laughs> ไปวิ่งก็เจอรถเนาะทุกคน รถที่เขาทำงานนะ แล้ววิ่งไปวิ่งตรงที่เขาทำ วิ่งก็ไม่รู้ว่าวิ่งขวางทางเขาหรืออะไรนะทุกคน ไม่รู้ว่าขวางทางหรืออะไรนะคือ ชอบ เปิดไฟใส่อะไรประมาณเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ทักทายหรือเปล่าทักทาย ไม่เจอรถแมคโครอ่ะรถแมคโครคืออย่างนี้เลยอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ หมายถึงว่า มันแมคโครใหม่อ่ะทุกคน ว้าวต่อไปนะคะค่ะน้องมีเองค่ะ โอ้ อืออืออือ <laughs> เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้คุณพ่อก่อน
วิ่ง ปลายเอ้ย มีม้วนมาปลาย ปลายเตี้ยไปเลย
นี่ค่ะ
วิ่ง
ฮะ
ปลายแล้วขึ้นไปพอเลย
โอเคค่ะ เที่ยวสุดท้ายแล้วค่ะ
อีกเที่ยวหนึ่งพ่อเขา
อ๋ออีกเที่ยวหนึ่งนี่ค่ะ
เที่ยวสุดท้าย
เออ ว่านี่คือไฟแล้วเปล่าเขาติดแบบไฟ
อ๋อครับ ไฟไฟสปอตไลท์
ครับ
วันนี้วิ่งแค่สามคันเอง
อ้าว
นั่นน่าจะไปสอบใบขับขี่
พี่แซค
เด็กก็เดินมาสองวันแล้ว
อ๋อค่ะ วันนี้วิ่งคุณพ่อพี่สเต็กแล้วก็ พี่กรณ์นะคะคันสีเขียวสี มีรถวิ่งแล้วก็สีขาวคันเมื่อกี้นะคะทุกคน สามคัน นี่ค่ะอันนี้ก็วิ่งสวนกันกับทีมงานโทรหนึ่งเลยนะคะอันนี้ ยังไง ว้าวอันนี้คันหล่อค่ะทุกคน จะให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ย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  เนี่ย ก็บอกบอกอยู่ติดกันเลยนะคะพ่อใช่ไหม
ครับ
บอกอยู่ติดติดกันเลยนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ